สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Minecraft นะ คุณรู้ไหมครับนี่คืออะไร ประตูกลครับ วงจรมันมีเช่นนี้นะครับ อย่างนี้ครับ พอนี่ครับคือตัวอย่าง เดินปึ๊บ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 อย่างนี้ครับใช้พื้นที่ไม่มากทำง่ายๆครับ คุณวางอันนี้ไว้อันนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้ววางอันนี้4ก้อนนะครับแล้วแต่เลยครับบล็อกอันนี้ แล้วแต่คุณนะครับว่าจะวางใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ แล้ววางนี้ปุ๊บมันจะออกมาอย่างนี้ แล้วคุณ วางปุ๊บอย่างนี้มันจะออกมา2อันใช่ไหมครับ คุณก็วางไปเรื่อยๆครับ2ข้าง อันนี้ จำได้แล้วใช่ไหมครับอย่างนั้น2อันปุ๊บ คุณเว้นมา1ช่องนะครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บขุดลงไป2ชั้น ตึบตึบ อันนี้นะครับขุดให้หมดเลยครับนี่ครับ ขุดไปขุดไปให้หมด ให้หมดถึง redstone touch เลยนะครับ ส่วนตรง redstone touch นี่ครับทำอย่างนี้ครับขุดไปขุดไป ถึง redstone touch นะครับ โอเค ออกมา รูปร่างเป็นทีนะครับ รูปร่างออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มจากขุดตรงนี้ปึ๊บออกก่อน ขุดนี้ปึ๊บออก ใส่ไฟ redstone นั่น redstone touch นะครับ นี่ไฟจ่ายมาปึ๊บใส่บล็อกอะไรก็ได้ มันจะดับนะมันจะดับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วใส่ไฟ มันดับนะครับ แล้ว redstone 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 วางไปปึ๊บ ปิด รอยกบเกลื่อน คุณอาจจะเป็นดินก็ได้ครับหรือสีพื้นบ้านของคุณนะ สีบ้านคุณสีอะไรคุณก็เอาสีนั้นแหละครับ โอเคแล้วเอาอันนี้นะครับแป้นเหยียบ โอเคครับ ผ่านไปได้ปุ๊บอีกข้างหนึ่งทำไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเพิ่งทำเหมือนกันนะครับมันจะเสียเวลามาก ทำไม่ต้องมากเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มาอย่างนี้ปึ๊บ ตีตีตี ตึบตึบตึบ แล้วเอา redstone เนี่ยนะครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ละโดดปุ๊บปุ๊บ เอา redstone วางเหมือนเดิมเป็นนี้ ละกบเกลื่อนรอย เลือดอ๋อไม่ใช่รอยเลือดครับรอย ที่เราทำไว้ปุ๊บปุ๊บ โอเคมันจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนี้ เปิดปิดได้ แล้ววิธีกบเกลื่อนนะครับ อย่างนี้เลยครับ 1 2 3ปึ๊บ 1 2 3ปึ๊บ 1โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละออกไป อย่างนี้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ หรือว่าคุณจะเอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่แบบฉบับนะครับ หรือว่าจะโชว์ก็ได้ครับ โชว์ความเทพ ใครก็ทำได้ครับ อันนี้เป็นหลักง่ายๆเลยครับ ผมก็ไปดูมาเหมือนกันครับ ไม่ได้ทำเองหรอก ไปดูมา โอ้ย นี่นะครับ ตึ๊ด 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 มาไปเรื่อยครับ ตึ๊ด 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 โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ออกมาผลงาน พึงพอใจ ในผลงาน โอเคครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ เฟรียบ แต่ผมไม่รับประกันในความปลอดภัยนะครับ อย่างนี้ห้ามหยุดเด็ดขาดตายครับ ถ้ามีชีวิตนะครับ ถ้าเสียงมันจะดังแสบหูมาก นี่ครับ แต่ มีข้อควรระวัง creeper มา บึบ เรียบร้อยเข้าไปตรูม ระเบิดกลายเป็นโกโก้คันแน่ครับ โอเค ข้อแก้ไขนะครับ แก้ไขไม่ให้ creeper เดินเข้ามา creeper เกลียดแสงสว่างครับ โอเค เอาหินเรืองแสงเนี่ย หินเรืองแสงเพื่อความสวยงามนะครับ บึบ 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 นี่ครับ creeper ไม่มาแน่ครับ รับรองเลยครับ creeper มานะเหรอ ต้องมายุ่งนะพี่โอน ทำอะไรอยู่ไม่เห็นไง ทำไมพรุ่งนี้หนูไม่ไปเรียน อย่า
เรียน9 โมง
9 โมงตื่นสายได้ทำไม
นอนแล้ว เหนื่อยแล้ว
อยากเล่นนะเด
เหนื่อยแล้ว
อยากเล่นนะดิ
พี่ไม่เล่นตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มแล้ว
5 โมงเย็นอะไร
พี่ออกให้ตั้มเล่นตอน5
อย่า
โมงเย็น
6 โมง
5 โมงเย็น
6 โมง
ถึง6 โมงเย็นถึง5 ทุ่มก็เหมือนกันนั่นแหละ จะ5 โมง6 โมงอ่ะเลิกเล่นได้แล้ว
4 ทุ่ม
เป็นเด็กเป็นเล็กสี่อะไรเนี่ย5 ทุ่มแล้วเนี่ย
22 นาฬิกา
นั่นแหละ
เถียงอีก เถียงอีก มีอะไรมาเถียงอีก โอเคครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ หลักการง่ายๆครับ จำไปใช้กัน เอาไปโม้เพื่อนก็ได้ครับ จบครับ